สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำปะเก็นกันครับนี่เพื่อนๆปะเก็นเครื่องตัดหญ้าหน้าตาแบบนี้นะรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มันก็จะเหมือนกันหมดครับรุ่น 411 อันนี้มันเป็นยี่ห้อฮุนไดนะเพื่อนๆยี่ห้อทุก คล้ายๆมากิต้านี่นะ มากิต้า เกาหลีใต้ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะทรงแบบนี้นะ แล้วก็ปะเก็นนี้เราสั่งซื้อนะใน Lazada เรามาเป็นแบบนะครับ ซื้อครั้งเดียวพอนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทำเอาคนเดียวนะเพื่อนๆนี่ครับ ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือผมก็ไม่อย่างนี้นะครับเพื่อนอันนี้ ผมไม้เครื่องมือผมมีอยู่10ส่วนนะครับนี่ผมเอามาโชว์แค่ส่วนเดียวนะครับนี่ดูเครื่องมืออยู่ในกล่องนี้ครับ เกือบเต็มนะครับนี่ เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาดูเครื่องไม้พิเศษนะครับที่จะทำปะเก็นนะครับเพื่อนๆ ปะเก็นแบบนี้นะเครื่องมือตัวนี้ หาซื้อไม่ยากสมัยนี้ครับหาซื้อง่ายแต่สมัยโบราณสมัยเมื่อย้อนไปเมื่อ กี่ปีนะ10 ปีที่แล้วไม่มีขายครับ ต้องไปหาซื้อทีละตัวละตัวยากมากเพื่อนๆสมัยก่อนผมไปซื้อที่เชียงใหม่ผมอยู่จังหวัดน่านนะครับไปซื้อเชียงใหม่ทีละตัวละตัวก็ได้ไม่ครบนะครับสมัยนี้ซื้อแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ ซื้อเป็นแผงแบบนี้นะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับราคาเท่าไหร่อะไรจะให้ดู นี่เพื่อนๆ Lazada เนี่ย นี่ทั้งหมดนี่204 บาทนะเนี่ยซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว แต่ถ้าซื้อเป็นตัวนะครับสมัยนั้นเป็นตัวนี่เขาตัวเป็นร้อยนะเพื่อนๆนี่ สมัยโบราณเนี่ยจะตัวใหญ่ๆเนี่ยโหเป็นร้อยนะเพื่อนๆเผลอ150 บาทนะครับตัวนี้นะ150 บาทเราก็ต้องเอาเพื่อนๆเพราะอะไรเราทำไม่เป็นนะครับเพื่อนๆแล้วเครื่องมือพวกนี้ก็อย่าไปให้ใครยืมนะเพื่อนๆยืมมันชอบยืมนะยืม มาส่งต้องเช็คด้วยนะครับถ้าเพื่อนสนิทจริงๆยืมก็ต้องเช็คด้วย แต่ชีวิตผมนะครับผมเป็นช่าง สมัครเล่นนะผมไม่เคยยืมเครื่องไม้เครื่องมือใครเลยนะเพื่อนๆผมอยากได้ตัวไหนผมก็ซื้อเอานะครับมันก็ อดใจซื้อเอาแล้วครับมันก็ไม่แพงหรอกครับเราไปกินไปเล่นเนี่ยเลยมันเสียกว่านี้เยอะนะครับเนี่ยผมว่านะครับเนี่ย ราคาเท่านี้มันก็ราคาถูกกว่าเราซื้อเบียร์กินอีก <laughs> เห็นไหมอันนี้ซื้อมาเราก็ใช้เป็นโอ้โหเป็นสิบสิบปีนะถ้ามันไม่หายนะครับถ้ามันหายก็ซื้อเพิ่มได้นะนี่ ครั้งก่อนมันหายไปมันเพื่อนตัวนี้มันหายไปเนี่ยผมซื้อเพิ่มนี่ซื้อตัวเดียวนี่75 บาทในตัวนี้นะนี่มันหายไปนะครับเพื่อนๆเอา มันหายไปเนี่ยผมซื้อมาเพิ่มเนี่ยครับเพื่อนๆผมเจ็บใจมากแล้วครับโอ้โหมันหายไปนะ ผม เจ็บปวดมากเลยที่มันหายไป ไม่รู้ไปหายได้ยังไงนะเพื่อนๆไม่เป็นไรเราค่อยว่ากันนี่มันเบอร์อะไรนะเพื่อนเบอร์5เบอร์ 4.5 เนาะ เอา เรามาทำงานกันละ 4.5 ใช้ได้ไหมนี่นั่นเราเขียนแบบแล้วทีนี้เราก็จะ เดี๋ยวยังไม่ตัดนะเราจะเจาะรูก่อนนะ เดี๋ยวผมลองแย่ดูก่อนนะว่า หาแบบไหนล่ะ ลองแย่รูก่อน ได้ไหมน่าจะได้แล้วนี่ รูนี้ละเนี่ยรูนี้ละ หาอะไรมาตอกนะครับเพื่อน ตอกไปเลยตอกไปก่อนนะครับมันจะง่ายก็เขียนแล้วตอกไปเลย นี่ฮะหาแท่นแบบนี้เพื่อนๆในแท่นท่อนไม้แบบนี้นะเพื่อนๆนี่หาง่ายนี่เป็นแท่นไม้สักถ้าเพื่อนๆไม่มีก็แท่นอะไรก็ได้มายกไปยกมาง่ายนะหน้ากว้างผมก็ประมาณสัก4 นิ้วแล้วครับนี่มันสูงๆหน่อยเวลาเรานั่ง เก้าอี้เนี่ยครับมันสูงๆหน่อยอย่าไปก้มหลังมันเจ็บหลังนะเพื่อนๆนี่ก็ตอกเข้าไปก่อนนะเพื่อนๆนี่หน้ารูแบบนี้น่าจะได้นะ ตอกไปนี้ ได้รูไม่ได้นี่ เบอร์อะไรนี่ผมซื้อมาแถวแทนมันหายไปนี่ 4.5 เนี่ย 4.5 นะ ตอกเข้าไปเลยเพื่อน กระดาษปะเก็น ซื้อจากไหนเดี๋ยวผมจะบอก ตอกเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรู้นี่ค่อยว่ากัน อันนี้ กระดาษปะเก็นนี่ผมซื้อมา ทั้งหมด50 บาทนะเพื่อนดูก่อนนะ นี่หน้าตาแบบนี้ มันใหญ่โตขนาดไหน50 บาทเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ใหญ่โตขนาดไหน50 บาทนี่เพื่อนนี่ปะเก็นแท้ๆนะครับเราซื้อมาไม่ต้องไป หากระดาษปฏิทินอะไร อะไรมาทำนะฮะนี่มันจะมีหน้าตาแบบนี้นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเห็นผมซื้อมาเมื่อไหร่ผมจดไว้นะครับกลัวลืม นี่เพื่อนๆนี่ผมจดไว้นี่ ซื้อมาเมื่อ16 มกราคม 2568เนี่ยทั้งหมดนี่ ราคาประมาณ50 บาทนี่ ดูมันใหญ่โตมโหฬารนะเดี๋ยวท่านดู ผมว่ามัน50 คูณ 50นะนี่เพื่อนๆดูนี่ นี่ดูใหญ่เนี่ย ถามว่ามันเป็นยังไงมันก็ทนนะฮะมันเป็นกระดาษแบบทำพิเศษมานะถ้ากระดาษหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์กระดาษไอ้ ปฏิทินกระดาษปฏิทินใช้ได้ไหมมันแก้ไขมันก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่อันนี้มันเขาทำมาพิเศษมันจะมีความเหนียวนะครับเพื่อนๆความยืดหยุ่นมันสูงนะครับนี่ผมซื้อมาที่ผมเผลอๆว่า50 บาทเธอใช้เป็น10 ปีแล้วมั้งนะครับผมเพื่อนๆนี่ ก็ใส่ถุงไว้นะครับอย่าให้มันโดนฝนนะมันจะ โดนฝนโดนใดนะครับใส่ถุงแบบนี้นะครับเก็บ ไว้ แขวนไว้ให้เราที่เราเห็นง่ายๆนะเพื่อนๆเราใช้ง่ายๆอย่าไปแขวนเอาเก็บไว้ที่ ให้ไอ้อะไรอะ ไว้ที่ ตาเห็นนะคนเดินไปนานได้เห็นนะ สำคัญก็อย่าไปให้ พวกหนูนะครับแมลงสาบไม่ชอบมากนะครับนี่ตามแบบนี้ เก็บไว้แขวนไว้ตามเส้นลวดนะครับมันพวกถ้าแขวนไว้ตามเส้นลวดนี่ก็หนูมันไต่เส้นลวดไม่ได้นะแมลงสาบไต่เส้นลวดไม่ได้นะครับ เราก็รักษาไว้นานนะเพื่อน เอาเป็นว่าเราก็มาทำงานกันต่อ นี่เบอร์นี้มันเบอร์ใหญ่ใช่ไหมให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมดูก่อนนะวัดดู ว่านี่มันเบอร์ใหญ่มันนี่เบอร์ใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวมันตอกรูนี่ได้นี่ สมัยก่อนผมไม่มีเบอร์ใหญ่นี่ นี่ได้ไหมน่าจะได้นี่ใหญ่สุดแล้วนะพี่นะ ใหญ่สุดแล้วนะ น่าจะใหญ่สุดแล้วดูก่อนผมเคยช้ำแล้วใหญ่สุดนี่แหละได้ รู้ใหญ่สุดนี่แหละ ผมเคยทำมาแล้วนะ นี่ ตอกแบบนี้เพื่อนๆเห็นเปล่านะอู้ตาย ตอกวันนี้นะเพื่อนนะ มันตัดคลิปไม่ได้แล้วไม่เป็นไรครับ อันนี้เพื่อน เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้อย่างนี้นะ ครับ นี่เก็บเลยครับเก็บเลย ไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บ ชอบหล่นเหมือนกันนะเก็บนี่เพื่อนๆ เก็บอย่างนี้ ประมาณนี้ก็มันมีซิปนะครับโอ้โห เป็นเพื่อนๆก็อย่าให้ใครไปยืมกันแล้วกันครับโอ้โห ไอ้คนที่เป็นช่างมือสมัครนี่ผมสมัครเล่นไม่ใช่มืออาชีพผมยังซื้อไปเลยครับเพื่อนๆอยากได้แล้วก็ซื้อครับเพื่อนๆไปซื้ออย่างอื่นก็ กินเล่นๆก็ไม่ได้แล้วสักอย่างนะเพื่อนนี่ครับ เอาเราก็ตัดแล้วนะ เอานี่เพื่อนๆนี่ตัดแบบนี้นะ นี่ หมุนอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ คือเราก็ตัดไว้ว่างๆเราตัดไว้นะครับ เราจะใช้งานเราก็หยิบมาใช้เลยนะครับแต่ถ้าเราไป ใช้งานทีมาทำทีมันไม่ไหวครับมันงานมันช้าเนี่ยงานตัวนี้มันงานละเอียดเนี่ยเพื่อน เผื่อทำให้เรางานช้าเราว่างๆมาหลายเจ้าตัวไหนที่มันจำเป็นนี่มัน ปะเก็นคาร์บูเรเตอร์นะเพื่อน นี่ ตัวเล็กๆนี่มันเปลืองนะครับเนี่ยตัวนี้พวกนี้มันจะเปลืองใช้เปลือง เราใช้ไปมันก็ไม่ได้ขาดหรอกครับเพียงแต่ว่าเราขันบ่อยๆมันรีดบ่อยๆมันเขาเรียกอะไรมันแบนนะมันแบน ทีนี้มันแบนเสร็จแล้วมันก็ ทำให้คาร์บูเรเตอร์ มีอากาศเข้านะครับอากาศเข้าก็เลยทำให้ สตาร์ทติดยากนะเพื่อนๆบางครั้งเราก็ ไปไล่อย่างอื่นที่เทไหนตัวนี้แหละตัวสำคัญนะครับ ถ้าลมมันเข้าถ้าสตาร์ทติดอย่างนั้นน่ะติดอยู่งั้นน่ะ สตาร์ทจนเอาแขน สายแขนเราแทบจะ ล้านะครับ ตรงนี้ยังใช้ได้นะมันมีตัวเล็กๆอยู่นะนี่นะ ปะเก็นเล็กๆนะ อย่าไปทิ้งนะเพื่อนๆนะตรงนี้นะเดี๋ยวมีปะเก็นเล็กๆนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่ นี่ปะเก็นตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้เนี่ย นี่ปะเก็นนี่ นี่ได้ไหม นี่ได้ไหม เกือบได้ นี่ไม่ได้ละ ตัวนี้ได้นี่เพื่อนๆ นี่ตัวนี้ได้นี่ นี่ นี่เห็นไหม นี่ไม่ได้นี่ตัวนี่เพื่อนเห็นไหม เอามา วาดไว้ อ่ะ ไหนๆก็ทำแล้วเนาะ ตัวนี้มันก็เปลืองนะ นะ ปากดินสอผมหายไปไหนไม่รู้นะ ดินสอนะครับเพื่อนๆ ตายแล้ว ดินสอผมหาย เอา นี่ได้ละ ดินสอ นี่เพื่อนๆ นี่ นี่ เกือบ 10 นาทีแล้ว ดูครับเวลามัน โอ้โห สุดยอดเลยล่ะ นี่ กดอย่างนี้นะเพื่อน กดไปอย่างนี้ แล้วก็อันนี้แหย่เข้าไปอย่างนี้ กดอย่างนี้ มือเราเล็ก มือเราใหญ่นะครับ นี่ กดนี่นะ ความหมุนนี่ เสร็จแล้วทำไงต่อ เจาะรูนะเพื่อนๆ เจาะรู เจาะรู เจาะไงครับ เอา เจาะใหม่ เจาะใหม่ ทำให้เพื่อนๆดูใหม่ เดี๋ยว เอาละ เอา 10 นาทีผ่านไปไม่เป็นไร มันก็รูเบอร์ 4.5 แล้วมั้ง ผมว่านะ น่าจะพอเท่ากันนะเนี่ย เนี่ย เบอร์รูนี้นะ น่าจะได้ละ ใช่หรือเปล่า มันน็อตเบอร์น้อยเนาะ ไม่น่าจะใช่นะ ผมว่านะ เบอร์อะไรนะน่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ไปดูมัน ดูมันน็อตเบอร์เล็กอะ ห้าไม่ได้ดิ เบอร์ไหนเอ่ย นี่ได้ไหม นี่เบอร์อะไร ผมลองดูเบอร์ก่อน เบอร์ 3.5 ได้ไหม 3.5 ไม่ได้ ต้อง 4 4.5 ได้ไหม น่าจะตัวนี้นะ มันเคยทำอยู่นะ เบอร์ 4 เบอร์ 4 ไม่ใช่ 4.5 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เอาเบอร์ 4 แหย่เข้าไปเลย นี่ นี่ เบอร์ 4 มา ให้ได้ แล้วเบอร์นี้มันเป็นเบอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้มาก่อน เบอร์นี้มันดูใหญ่หน่อยนะ เอาเป็นว่า โอ้โห มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย น่าจะใช่นะ เห็นมัน ไม่ใช่เนี่ย มันใหญ่เนี่ย อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ 6 น่าจะเป็นเบอร์ 7 มั้ง นี่เปล่า น่าจะเบอร์นี้ เนี่ย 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 นี่ น่าจะใช่ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าในรูเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมันจะหลงรู ไปไหนละ นี่คือเบอร์นี้เนาะ ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ตัดเพื่อนๆ ใช้สายตา ถ้าคนสายตาดีก็ไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ เดี๋ยวผมใส่แว่นแน่ สายตายาวครับเพื่อนๆ สายตายาว 250 นะเพื่อน อายุมากแล้วก็สายตามันจะยาว แล้วก็ใช้แว่นตาเบอร์สูงๆ ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ สมัยก่อนใช้เบอร์บวก 100 นะครับ สายตายาว ตอนนี้ไม่ได้ละ บวก 100 นะ เป็น 250 ไปแล้วครับ นี่เพื่อนๆ แบบนี้นะ ใช้ได้นี่ เดี๋ยวใส่น็อตไปมันก็หลวมไปนะเพื่อนๆ นี่เราเก็บไว้ นี่เห็นไหม โอเคเลยเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับ นี่ดูครับ หมดเวลาไป 13 นาทีนะ นี่แค่ทำปะเก็นไม่กี่ชิ้นนะ เนี่ยมันต้องทำเผื่อไว้นะครับ อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ละ ตัวนี้ไม่ได้ ทิ้งครับ ตัวนี้ทิ้ง นี่ตัวนี้ได้อีกไหม ไม่ได้ละ ทิ้งนะครับ อ้าว เป็นว่าล่ำลาเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ